ไปได้นั่งกาฟาก์วอนี้มาฟิตห้างกายปะสุดยอดเลยห้างกายแข็งแข่งหลายโบได้มาเตะบอลโดนแล้วเนาะแม่นบได้มาลงเดินดนละโอ้มืันนี้จีแล่นครบเก้าสิบนาทีอยู่บ่เจ้าหน่อยเอาสี่สิบห้าหัวครึ่งแรกเดี๋ยวได้คนบุครบเนาะวันนี้บรรยากาศการเตะบานของทีมเฮาออกกำลังกายเนาะออกกำลังกายครับทีมพูกแข่งชีดับกับชีขาวว้ในวันนี้น่ะนี่มิสเตอร์กาฟากของเฮา เราทีเดได้เต็มที่อปู่สักสีให้ได้จกักสามลูกเราไม่เนาะสามลูกเข้าเข้าบุเกี่เข้าเข้าเออโอเคได้ไปเบิ้งเลยเนะไปเลยอ่าว่าสายกับฟากเราสีเตได้ครบตั้งบงนเนาะ <c ười> เดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้ง 那得也最好了、啊，是吧、啊？啊 ขาปั้นเนาะสตอรกาฟออกเดินกับบาทเลยกาฟอ่กระโดดลงไปเนาะไม่ได้กาฟันี้ขาปั้นวะขาปันมันหลมันบวกกบเกิเนาะบตั้งตปลายน้อยๆเนาะปลายน้อย่ย่ข้มปั้นไมาปั้นปันปันัปันเนียขปั้นี่้นีกะีกแล้วเี่ยเป็นยูรูเอย ยอดสินยอดเก็บเงินเด้อพี่เด้อก็ใช่บนนอยนึ่งเดือนแลแย่งไปแย่งไปอ่ะประเดเบื้องหลังก็จะมักแล้วก็จะลืมกดไลค์เนาะเบื้องแล้วกดแชร์เกิบหน้าอ่ะพี่ใดๆก็อย่าลืมกดติดตามกดสับสกายให้เยอเนาะโอเคมือจะภาพปกติเนาะหลังจากตีบานแล้วกับจิบแกงขาวแล้วเนาะ